สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ แอล เอส Support หรืออุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอวอย่างถูกวิธีค่ะ โดยสาเหตุที่ต้องใส่มาจากหลังการผ่าตัดกระดูกสันหลังส่วนเอว กระดูกและเนื้อเยื่อบริเวณนั้นยังต้องการเวลาในการสมานตัว การใช้อุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอวจึงถูกออกแบบมาเพื่อจำกัดการเคลื่อนไหว โดยประโยชน์หลักๆ คือ หนึ่ง เพิ่มความมั่นคงให้กับกระดูกสันหลังที่เพิ่งได้รับการผ่าตัด สอง ลดแรงกดที่กระทำต่อบริเวณที่ผ่าตัดและหมอนรองกระดูกสันหลัง สาม ช่วยบรรเทาอาการปวดจากการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมาะสม สี่ ป้องกันการบาดเจ็บซ้ำหรือภาวะแทรกซ้อนจากการบิด งอ หรือแอ่นหลัง
ส่วนประกอบของอุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอว โดยทั่วไปจะประกอบด้วย ด้านหน้า ตัวเสื้อทำจากวัสดุที่แข็งแรง กระชับ และระบายอากาศได้ดี มีแถบสายรัด ใช้สำหรับปรับความกระชับ ด้านหลังเป็นแกนโลหะ เพื่อเสริมความแข็งแรง และจำกัดการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลัง ซึ่งจะวางขนาบแนวกระดูกสันหลัง วิธีการใส่อุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอว การใส่และถอดอุปกรณ์พยุงหลังส่วนเอวที่ถูกต้อง จะต้องทำขณะนอนราบเท่านั้น เพื่อให้หลังอยู่ในแนวตรงที่สุด ขั้นตอนแรก ตรวจสอบให้แถบรัดด้านหน้าเปิดออกหมด ให้ป้ายขนาดอยู่ด้านบนติดกับตัว จากนั้นค่อยๆพลิกตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่ง โดยให้ลำตัวส่วนบนและล่างไปในแนวเดียวกัน หรือพลิกแบบท่อนซุง วางตำแหน่งอุปกรณ์ สอดอุปกรณ์พยุงหลังเข้าไปใต้ลำตัว โดยให้ขอบล่างของอุปกรณ์อยู่บริเวณ หนึ่งถึงสอง นิ้วเหนือก้นกบ และแกนโลหะอยู่ขนาบแนวกระดูกสันหลัง
ค่อยๆ พลิกตะแคงตัวเพื่อใส่อุปกรณ์ทั้งสองฝั่ง
จากนั้นค่อยๆพลิกตัวกลับมานอนหงาย เขม่าท้องเล็กน้อย และติดแถบรัดหลักทางด้านหน้าให้กระชับ โดยความกระชับที่เหมาะสม คือกระชับพอดี ไม่อึดอัด หรือรัดแน่นจนหายใจลำบาก และไม่หลวมจนอุปกรณ์เคลื่อนที่ได้ โดยสอดนิ้วมือเข้าไประหว่างผิวหนังกับอุปกรณ์ได้พอดี การลุกนั่งห้อยขา ให้ค่อยๆงอเข่าทั้งสองข้าง จากนั้นตะแคงตัวไปยังด้านข้าง โดยให้ลำตัวส่วนบนและล่างเป็นแนวเดียวกัน หรือในลักษณะพลิกแบบท่อนซุง จากนั้นยันตัวขึ้นโดยใช้แขนข้างที่อยู่ด้านบน ยันตัวขึ้นช้าๆ พร้อมกับหย่อนขาลงจากเตียง การลงนอนให้นั่งห้อยขาข้างเตียงก่อน จากนั้นค่อยๆเอียงตัวลงนอนตะแคง และพลิกนอนหงาย โดยให้ลำตัวส่วนบนและล่างไปในแนวเดียวกัน การดูแลความสะอาดอุปกรณ์ ควรซักด้วยมือโดยใช้สบู่อ่อนๆและน้ำธรรมดา หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องซักผ้า การปั่นแห้ง หรือการบิดอย่างรุนแรง เพราะอาจทำให้เสียรูปทรง หากอุปกรณ์มีโครงเหล็กหรือแกนพลาสติกที่ถอดได้ ควรถอดออกก่อนซัก เพื่อป้องกันสนิม และรักษาโครงสร้างของอุปกรณ์ และตากในที่ร่มที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก